สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับต้อนรับกันสู่ใน Inside รัฐสภานะครับเช้านี้จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผลอแป๊บเดียวสิ้นเดือนกันแล้วนะครับก็ขยับกันมาเรื่อยๆนะครับไทม์ไลน์ต่างๆเกี่ยวข้องกับการเมืองติดตาม Inside รัฐสภาได้ครับกับผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นทางวิทยุรัฐสภาครับหลากหลายช่องทางเช่นเคยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง แปดนาฬิกาทางวิทยุรัฐสภาครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ทางพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลพร้อมกับอีก สิบสี่ เครือข่ายในส่วนภูมิภาคครับระบบ เอ เอ็ม คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ครับนอกจากนี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นประเด็นต่างๆนะครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ทุกๆความเห็นเลยส่งสติกเกอร์กันก็ได้นะครับผ่านทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาครับนอกจากนี้แอปพลิเคชันก็มีให้โหลดกันนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผ่านทาง TPchannel ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล โหลดกันได้เลยครับทั้งระบบ iOS และ Android ฝากไว้ด้วยเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี แชนแนล ดอท โอ อาร์ จี คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเช้านี้ Inside รัฐสภาจะพาไปพูดถึงประเด็นร้อนบัลลังก์ร้อนเก้าอี้ร้อนนะครับเพราะว่าก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เป็นการออกมาให้ข้อมูลกันโดยเฉพาะเป็นข้อมูลที่ผ่านสื่อสาธารณะอ่ะก็คือพื้นที่สาธารณะนะครับสื่อสารกันผ่านพื้นที่สาธารณะโซเชียลมีเดียนั่นแหละเรื่องของตำแหน่งประธานสภาระหว่างพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยก็เป็นประเด็นร้อนจริงๆแม้ล่าสุดนะครับทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ก็ออกมา แสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าตำแหน่งประธานสภาอาจจะเล็กไปสำหรับเขาหรือเปล่านะอันนี้เราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคุยกันอย่างไรตกลงกันอย่างไรนะคุณผู้ฟังแล้วจะส่งผลหรือไม่เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาต้องการก็คือถ้ามองวาระสำคัญคือการโหวตนายกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่นะปัญหาปัจจุบันขนาดนี้มันค่อนข้างจะมีให้เห็นแล้วนะครับจะเดินต่อไปได้หรือไม่อย่างไรไปพูดคุยกันครับวันนี้ Inside รัฐสภาได้รับเกียรตินะครับจากทางอดีตรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านนะครับเป็นในมุมของตัวแทนพรรคเพื่อไทยมาพูดคุยกันนะครับต้อนรับคุณสมคิดเชื้อคงตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสมคิดครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณรงค์ฤทธิ์ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับขอบคุณครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับเอาเป็นว่าเรามองกันในมุมวิเคราะห์นะฮะแสดงความคิดเห็นกันนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทำความเข้าใจคุณสมคิดคุณผู้ฟังคุณผู้ชมผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะก่อนหน้านี้
ครับ
มันจะมีประวัติศาสตร์ย้อนหลังอาพาไปย้อนยี่สิบปีนิดนึงครับรัฐบาลกับประธานสภานะครับก็คือตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็ไทยรักไทยเดิมนะครับก็ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับส่วนพรรคอันดับสองก็จะเป็นประชาธิปัตย์ซึ่งประธานสภาก็นะก็คือคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะครับพอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไทยรักไทยยังชนะการเลือกตั้งเช่นเคยเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับ ที่สองก็เป็นประชาธิปัตย์คุณโภคินพลกุลก็เป็นประธานสภานะครับแล้วก็อ่ะ
ใช่
อัปเดตล่าสุดเลยจนมาเนี่ยฮะปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทางเพื่อไทยได้อันดับหนึ่ง พลังประชารัฐได้อันดับสอง แต่เขาเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาลนะครับ ประธานสภาก็คือท่านชวนหลีกภัยก็เพิ่งผ่านพ้นไป ครั้งนี้นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้าวไกลได้อันดับหนึ่ง เพื่อไทยได้อันดับสอง ต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ไปดูตำแหน่งประธานสภา หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าจำเป็นไหมที่ประธานสภาอาจจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคอันดับหนึ่ง ซึ่งถ้าดูในประวัติศาสตร์ที่ผมเล่าสู่กันฟังแต่ละช่วงไทม์ไลน์เนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น <laughs> ในมุมของคุณสมคิดมองอย่างนี้รูปการแบบนี้อะไรยังไงบ้างฮะ
คือเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้แหละครับตำแหน่งประธานสภาเป็นตำแหน่งที่สำคัญทางนิติบัญญัติเป็นผู้นำทางนิติบัญญัติ ผมว่าแต่ละแต่ละช่วงปีที่ผ่านมานั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อืม
แต่โดยส่วนมากถ้าใครได้เสียงเด็ดขาดข้างมาก
ครับ
หมายถึงว่าเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนั้นมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะมันต้องใช้พรรคนั้นแหละ
อืม
เป็นประธานสภา
ครับ
แต่บังเอิญหลายครั้งที่ผ่านมาเช่นกรณีท่านอุทัยพิมพ์ใจชนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ท่านก็มีไม่กี่เสียงแต่นั่นเป็นสถานการณ์การเมืองที่ที่ที่ต่างต่างไป
อืม อืมอืมอืม
แต่ส่วนหนึ่งถ้าพรรคไหน ที่ได้เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลและเสียงเด็ดขาดข้างมากเกินครึ่งนั้นไม่มีปัญหาเลย
ครับ
พรรคนั้นก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
แต่ว่าในกรณีที่ที่เกิดขึ้นกรณีปีหกสองนั้นมันเป็นเรื่องของพลังประชารัฐ
อ่า
เป็นแล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเขาเขาก็ไปตกลงกันว่า
ต่างไปอีก
คนที่เหมาะสมและพรรคที่ควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาก็คือท่านชวนหลีกภัย
ครับ
อันนั้นเป็นสถานการณ์แต่ละครั้งที่ผ่านไปในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
คิดว่า เชื่อว่าท่านผู้ฟังก็บอกจะเข้าใจอยู่หรอกว่ามันเป็นสถานการณ์แต่ละเหตุการณ์ไปนะครับ
ครับ แตกต่างกันแต่ละปีแต่ละครั้งที่มีการเลือกตั้งนะครับทีนี้ถามเจาะลึกลงไปเลยตรงๆเลยครับคุณสมคิดครับว่าจำเป็นหรือไม่ที่ประธานสภาจะต้อง เป็นของเพื่อไทยหรือว่ามีการคุยหลังบ้านยังไงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนออกมาชี้แจงกันผ่านพื้นที่สาธารณะก็คือโซเชียลมีเดียกันหมดเลยหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะหลังบ้านคุยกันอย่างไรเป็นอย่างไรชี้แจงนิดนึงครับคุณสมคิดครับ
ครับนั่นคือเหตุที่ผมพูด เหตุที่ผมเขียนในเฟซบุ๊กวันที่ยี่สิบห้านั้นแหละคือเหตุนั้นแหละ
ครับ
เหตุมันเกิดจากสื่อทั้งหลายเนี่ยสื่อมวลชนทั้งหมดเนี่ย ก็ไปออกข่าวว่าก้าวไกลพรรคก้าวไกลถอยไม่ได้อีกแล้วในตำแหน่งประธานสภา
อืม
คำว่าถอยไม่ได้แปลว่าคงมีการพูดคุยแล้วถึงจะมีคำนี้ออกมา
อืม
แล้วคนที่เขียนในเฟซบุ๊กก็ขออภัยที่เอ่ยนามท่านท่านอาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุลซึ่งท่านจะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้
อืม
แต่ว่าพอข่าวออกมาตูม
ครับ
ผมก็บอกว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้มันเหมือนว่าใช้สื่อใช้สื่อทั้งโซเชียลสื่อมวลชน มาบงการหรือมาจับต้อนให้พรรคเพื่อไทยต้องปฏิบัติตามหรือเปล่า
อ๋อครับ
ผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยควรจะคุยกันภายใน
อืม
เพราะว่าเรื่องการตกลงต่างๆนี่มันยังไม่จบหรอกมันยังมีเวลา
ครับ
ผมก็แถมท้ายไปว่าถ้ามันเรื่องมากนักพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นฝ่ายค้านก็ได้
โอ้ อย่างนั้นเลยนะ
ไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
เอ๊ะ เป็นการขู่หรือเปล่าคุณสมคิด
นะครับ
เป็นการขู่ไหม การที่บอก อ่าถ้าเพื่อไทยต่ออา
ไม่ได้ขู่ครับไม่ได้ขู่เพียงแต่ว่าเราบอกว่าถ้ามันยุ่งยาก
อา อืม
คุณจัดตั้งไม่ได้เราถอยออกมาก็ได้เพื่อให้คุณเดินต่อไปได้
อืม อือฮึ
เป้าหมายก็คือว่าเป้าหมายผมคือให้ไปคุยกัน
ครับ
แล้วทุกอย่างผมว่าสองสามวันมานี้บรรยากาศก็ดีขึ้น
อืม ดีขึ้นนะครับ อืม
บรรยากาศดีขึ้นต้นแม้กระทั่งคุณพิธาเองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกว่าโอเคละเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่า
ครับ
เห็นไหมล่ะครับพอเราพอเราไปพูดอีกฝ่ายหนึ่งพูด มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพอเราบอกว่าเฮ้ยต้องชี้แจงกันนะแบบเนี้ยมันสถานการณ์มันมันก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับครับ
เรื่องการตกลงตำแหน่งพวกนี้เนี่ยให้คุยกันการภายในก็ได้ส่วนใครจะเป็นไม่เป็นผมไม่ทราบ
ครับ มันอยู่ที่การโหวตด้วยเนาะ
ผมผมผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเหมาะสมไม่เหมาะสมเพราะเป็นเรื่องของคณะ
ครับ
ของเพื่อไทยก็มีสามสี่ท่านที่ไปเจรจากันของก้าวไกลมีกี่ท่านไม่รู้
อืม อะฮะ
ก็ไปคุยกันภายในซะ
ครับ อา
ไม่ใช่ออกมาสื่อข้างนอกอย่างนี้แล้วมันสร้างปัญหา
ครับ คุณสมคิด
สุดท้ายสองสามวันมานี้มันดีขึ้น
อืม อา ถ้าผมมองย้อนกลับไปแสดงว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่อาจจะยังไม่ได้คุยกัน
มันดีขึ้น
ต่างฝ่ายก็
ก็ใช่ไง
ไปพูดในพื้นที่ของตนเอง อย่างนั้นเนาะ อ่า ล่าครับ
คือคือคือไม่ไม่คุยกันให้เสร็จสิ้นแล้วไปพูด
ๆอืม ๆ ครับ อืม
นะพอพอพูดออกมาแล้วมันเหมือนต่างฝ่ายต่างมาบีบกัน
ครับ
ซึ่งผมไม่เห็นด้วย
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าใครจะเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าไปคุยกันจบและเดินออกมาวันก่อนก็มีการพูดยาวกันอีกเกิดพรรคเพื่อไทยส่งลงแข่งกันอะไรจะเป็นอย่างนี้ผมบอกมันไกลเกินไปแล้วล่ะ
โอ้ ครับ
เอาว่าไปคุยกันให้เข้าใจผมคิดว่าทั้งสองพรรคคุยกันได้
ครับ ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นว่าคุยกันได้เพราะเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ไปคุยกันได้
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองเราไม่ทราบหรอกว่า ตกลงกันแล้วมันใครจะได้เป็นแต่แน่นอนพรรคเพื่อไทยเขาก็เสนอผมทราบข่าว
อืม ครับ
เขาเสนอว่า
ว่ายังไงครับ?
วันวันที่ไปก่อนจะทำ เอ็ม เอ ยู เนี่ยเขาบอกว่าโอเคถ้าพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งฝ่ายบริหารพรรคเพื่อไทยก็จะขอตำแหน่ง
อาเอ็ม โอยูครับ
ทางฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
ผมทราบข่าวแค่นี้แหละ
ครับ
แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียด
อะฮะ
มันก็เป็นข่าว มาบ๊อบกันก่อนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยเล่าเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังว่า
ครับ
สิ่งที่ผมพูดว่าต้องไปคุยกันภายในเริ่มแล้วไง
อืม
แล้วเมื่อวานก็เห็นทางท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านชลน่านศรีแก้วก็ออกมาว่ามันอยู่ที่จบอยู่ที่การพูดคุย
อา ต้องเจรจา
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนเหมือนกันว่า บางเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆออกทางสื่อแล้วพวกเราในพรรคเพื่อไทยจะเห็นด้วย เราก็มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยแล้วผมก็โดยส่วนตัวก็ก็ไม่เห็นด้วยออกไป
ครับ อา แสดงความเห็นกันครับ
เท่านั้นเองครับ
ครับ คุณสมคิดนิดหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ ทางด้อม อ่า หรือว่า เอฟ ซี ของทางเพื่อไทยเองก็มีการไปยื่นข้อเสนอ ถึงพรรคที่พรรคด้วย บอกว่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นกรณีนี้ด้วยนะครับ บอกว่าถอยไหม เพื่อไทยถอยออกมาเป็นฝ่ายค้าน แต่ว่ายังสนับสนุนคุณพิธาโหวตเป็นนายกอยู่ หรือมองไปถึงขั้นว่าถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็ให้เพื่อไทยตั้งแต่ซึ่งมันก็เป็นกติกาทางการเมืองอยู่แล้ว อันนี้เป็นเสียงของประชาชนที่เขาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยออกมาแบบนี้ ในมุมของคุณสมคิดมองยังไงบ้างฮะ
เมื่อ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 เช้าผมเพิ่งให้ให้ข่าวสื่อไปนิดหนึ่งเรื่องนี้แหละเรื่องที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ซึ่งผมเองก็ฟังแต่ข่าวว่าทางเอ่อ เอฟ ซี เพื่อไทยบอกให้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลแล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่
อืม
ผมก็บอกเลยนะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความคิดเห็นของกลุ่มคนที่สนับสนุนเรา
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ส่งคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดไปรับหนังสือ
อืม
ส่วนจะปฏิบัติการส่วนจะทำอย่างไรต่อนั้นผมก็เชื่อว่ากรรมการบริหารเขาก็ต้องคุยกัน
ครับ
เขาก็ต้องรับฟัง
อ่า
อันดับแรกพรรคเพื่อไทยก็ต้องรับฟังผู้ที่สนับสนุนเราก่อน
ครับ
ส่วนเหตุผลเป็นประการใดนั้นน่ะมันต้องมีเหตุและมีผลที่ตอบสังคมได้
อืม
ว่าคุณจะทำอะไรต่อจะเดินยังไงต่อเพราะฉะนั้นเรา เราเห็นว่าเป็นความคิดเห็นกลุ่มคนกลุ่มที่สนับสนุนเราก็ควรจะรับฟัง
ครับ
แต่ว่ารับฟังแล้วกรรมการบริหารไปพูดจากันไปคุยกันว่ามันจะมันจะไปยังไงต่อแต่ทุกคนก็ยืนยันกรรมการบริหารทุกคนก็ยืนยันว่า ตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ยืนยันวันนี้นะหลังจากเลือกตั้งวันสองวันก็ประกาศแล้ว
ครับ อา ชัดเจน ชัดเจน
ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกผมก็บอกพูดครั้งที่แปดร้อยแล้ว
ครับ <chuckles> ครับ คุณสมคิด <chuckles>
<laughs> พูด พูดพูดเยอะแล้วเพียงแต่ว่าโอเคเออแกนนำหรือกลุ่มสนับสนุนเขาอาจจะมีแนวคิดของเขา
แปดร้อยเก้าร้อยแล้วอืม ครับ อืม
นะครับไอ้เรื่องนี้เราก็ต้องรับฟังด้วย
ครับ ครับก็
แต่ไม่ได้แปลว่ารับฟังแล้วจะต้องทำนู่นตรงนี้ต้องต้องไปคุยกันก่อนเพราะว่าเราก็มีแฟนแฟนต้องคณะกรรมการบริหารก็จะสรุปกันก่อน
ต้องมีเหตุและผล ครับ
แล้วก็จะต้องตอบคำถามกับกับผู้ที่สนับสนุนเราได้ด้วยว่าเราจะเดินหน้าต่อเพราะอะไรไม่เดินหน้าต่อเพราะอะไรนะครับ
อืม ครับ คุณสมคิด หลายคนอาจจะตั้งคำถามครับว่า ระหว่างก้าวไกล กับเพื่อไทย อันนี้เราไม่รู้นะฮะว่า
ครับครับ
ใครจะได้เป็นตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือ อ่ะ พ่วงกับตำแหน่งประธานรัฐสภา ความต่างระหว่างสองพรรคนี้จะเกิดขึ้นไหม มีอะไรการผลักดันงานในวงนิติบัญญัติจะต่างกันหรือไม่ อยากจะให้เสนอแนะถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ คุณสมคิดครับ
ไม่ไม่ไม่น่าจะแตกต่างผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อืม
ไปออกรายการอ่าผมสัมภาษณ์รายการหนึ่งทีวีช่องหนึ่ง
ครับ
ผมก็บอกว่าเขาก็ถามว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย เขามีการนำเสนอ ในนโยบายประธานสภาจะทำนู่นนั่นนี่
อา
กฎหมายสี่ห้าฉบับอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับครับ
<coughs> ว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นเขาจะเดินหน้ากฎหมายตรงนั้น ผมก็เลยเห็นแย้งเป็นนิดหนึ่งว่า เออเขาบอกว่ามันมีพรรคเดียวที่เสนอนโยบายทางนโยบายของของของประธานสภา
อืม
ผมก็เลยแย้งไม่เห็นด้วยผมบอกว่าไม่ใช่นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันใหญ่
ครับ อา ครับ
เพราะประธานสภานี้เป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง
ครับ
และประธานสภาไม่ได้ไม่ใช่สมมุติพรรคก้าวไกลเป็นประธานสภาก็ไม่ใช่ประธานสภาของพรรคก้าวไกลนะครับ
อา
เป็นประธานสภาของผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคน
ใช่ครับ ทั้งหมดครับ อืม
ถูกต้องทั้งหมดแล้วทุกพรรคการเมืองถ้ามีกฎหมายอะไรจะเกิดขึ้นเอาสมมุติพรรคเพื่อไทยมียี่สิบฉบับอยากทำนู่นนี่หนึ่งสองสามก็รับรองมาตามยติ
ครับ นั่นหมายความว่าความเป็นกลางนี่สำคัญที่สุดใช่ไหมครับคุณสมคิด
ยติต่าง แน่นอนความเป็นกลางสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นพรรค
อืม
แต่คนที่จะไปเป็นประธานสภาไม่มีนโยบายหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าสมาชิกพรรคต่างๆสามารถเสนอกฎหมายได้ถ้าถูกต้องถ้าถูกต้อง
อืม
ตามข้อบังคับตามข้อบังคับของประชุมรัฐสภาหรือตามรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลมีสี่สิบห้าฉบับก็เสนอสี่สิบห้าฉบับอยู่แล้ว
ครับ
ต่อให้ใครเป็นก็เสนอได้
อืม
เพราะท่านมีผู้แทนราษฎรสามารถเซ็นรับรองได้ยี่สิบคน
ครับ
ก็เสนอเข้าเป็นกฎหมายวาระได้ ส่วนที่ไปเกรงว่าเอ้ยถ้าเกิดพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นประธานสภาเกรงไม่บรรจุไม่มีหรอกครับมันก็ต้องบรรจุถ้าถูกต้องตามกฎหมายเขาบรรจุหมดครับ
อา ครับ
เพราะนั้นเรื่องนี้ต้องเข้าใจกันก่อนว่าประธานรัฐสภาต่อให้เพื่อไทยเป็นก็ไม่ใช่ของเพื่อไทย
อืม ทำความเข้าใจกัน
ต่อให้ใครเป็นก็ ก็ไม่ใช่ของคนนั้นมันเป็น
ก็ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง อา
ใช่ใช่มันเป็นต้องเป็นกลางและต้องทำงานต้องทำงานกับทุกพรรคการเมืองเพื่อเสนอกฎหมายต่างๆร่วมกันเพราะว่าถ้าถ้าเสนอไม่ได้เขาท่านก็ถูกด่าอยู่ดีแหละ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ ๆ คุณสมคิด
ใช่ไหมครับประธานสภาถ้าเกิดว่าลำเอียงไปพรรคนู้นพรรคนี้
อืม
ประธานสภาก็อยู่ไม่ได้ท่านก็ถูกด่าท่านต้องถูกโจมตีอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ให้เข้าใจก่อนว่ามัน
อืม
มันมันคนละคนคนละอย่างกันกับแนวคิด
ครับครับ คุณสมคิดอยากจะให้เล่าสู่บรรยากาศนิดนึงนะฮะ ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าตอนนั้นย้อนกลับไปเมื่อปี หกสอง ที่มีการโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาครับ ที่ได้ท่านชวนหลีกภัยเป็นประธานเนี่ยครับ ก็มีการเสนอนะครับ บุคคลมีการเสนอรายชื่อเนี่ย บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง เล่าสู่กันฟังนิดนึง เพราะว่าอีกไม่สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้ามาสู่บรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งฮะ
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ใช่ คือคือตอนนั้นทางพรรคฝ่ายรัฐบาล เสนอท่านชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาก็มีการโหวตกันปกติ
ครับ อืม
ส่วนพรรคฝ่ายค้านตอนนั้นเราอยู่ฝ่ายค้านก็เสนอท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็เสนอกันตามปกติก็โหวตเสียงตามปกติ พอโหวตเสียงเสร็จเราแพ้เราก็ไม่ได้เป็นประธานสภาคนคนชนะก็เป็นประธานสภา
อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องไปโหวตในสภาอยู่ดี
อืม
ผมก็คิดว่าในหกสิบวันนี้ก็เลือกตั้งวันที่สิบสี่นะไหมฮะ
ครับ
วันที่สิบสามครบหนึ่งเดือน
ครับ
สิบสามเดือนกรกฎาคมพฤษภามิถุนากรกฎานี้ก็ก็น่าจะได้โหวต
กรกฎา ใช่ครับ
ประมาณปลายปลายเดือนอาจจะได้โหวตประธานสภาแล้ว
อา ครับ อืม
เดือนกรกฎานะครับ
ครับ ครับ
คือโหวตเนี่ยถ้าพรรคร่วมรัฐถ้าพรรคจะเป็นรัฐบาลเอาเป็นอันเป็นว่าดีกว่า
อา
เช่นเพื่อไทยก้าวไกลต้องไปตกลงกันให้ดี
ครับ
โดยใจโดยความรู้สึกผมเนี่ย ไม่อยากให้ไปแข่งขันนะครับ
อืม
อ่าไม่ไม่ไม่อยากให้ให้เสนอโหวตแข่งกันนี่ต่างหากที่ผมอยากให้ไปคุยกัน
โอ้ นี่สำคัญ นี่สำคัญ
เพราะว่าทางพรรคฝ่ายที่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็ต้องเสนอแข่งอยู่ดี
อืม
โดยโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้บรรยากาศมันก็เกิดขึ้นประมาณปลายเดือน
อา
เอ่อประมาณกลางๆถึงปลายเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคม ครับครับครับ
นะครับ
คุณสมคิดมองไปมากกว่านั้นฮะ นอกจากโหวตพอรู้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรพ่วงกับตำแหน่งประธานรัฐสภาแล้ว วาระสำคัญที่ก้าวไกลและเพื่อไทยมองมาพร้อมกันอุดมการณ์เดียวกันตลอดก็คือการโหวตนายก ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญกว่า
ถูกต้องครับ
ณ ปัจจุบันพอจะมีอะไรอัปเดตไหมฮะ
นั่นแหละ นั่นแหละสำคัญกว่ามาก
อืม
ที่โหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งเราต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ครับ ครับ
ถึงจะได้เป็นนายกผมถึงพูดตลอดว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมเนี่ยโดยเฉพาะก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคแกนนำต้องไปคุยไปเจรจาพบปะหรืออะไรก็แล้วแต่กับสวให้ได้
ครับ อืม
ป่วยการที่ท่านจะใช้สื่อมวลชนไปกดดันไปต่อว่าไปว่าผมผมแนะนำไม่ต้องเลย
ครับ
คนบ้านเราคนไทยด้วยกันต้องพูดจาโอภาปาใสกันทั้งนั้น
อืม ครับ
เรื่องนี้มันจบโดยการที่พูดคุยกันให้เข้าใจ แล้วให้สวมาโหวตให้เราเพราะลำพังสสที่รวมกันเนี่ยมันโหวตไม่ได้มันไม่ถึง
ครับ อ่า ยังไม่ถึง
นี่คือปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่อย่างนี้แหละผมถึงบอกว่าเอาปัญหาใหญ่ก่อนไหม จบปัญหาใหญ่ไปเคลียร์มันมีเวลาอยู่
อืม
เรื่องประธานรัฐสภาก็เป็นเรื่องรองแต่จะโหวตก่อนอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่เป็นเรื่องรองลงมา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ฝากไปยังผู้ประสานงานทั้งหลายว่า
อืม ครับครับ คุณสมคิด
เรื่องตำแหน่งนายกเป็นเรื่องใหญ่
อืมมี
เรื่องคุณพิธาน่ะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะได้คะแนนสนับสนุนให้ครบ
อืม
เป็นภาระหน้าที่ผมก็เชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยไอ้นี้ภายในนะครับ
ฮะ
พรรคเพื่อไทยเขาก็พยายามจะเจรจาหลายๆคนที่เป็นสว
อืม
ส่วนผลประการใดผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเอ่อไม่ได้เข้าไปทราบเรื่องไม่ได้ไปรู้เรื่องเหล่านี้หรอก
ครับ ครับครับ
แต่พอทราบข่าวว่า ทุกคนก็ช่วยพรรคก้าวไกลเจรจาอยู่
ก็ช่วยกันอยู่ อ๋อ
เรื่องนี้ใครที่เป็น สนับสนุนกันโปรดเข้าใจไว้ด้วย
ครับ ครับ
ว่าเขาเจรจาเขาช่วยอยู่
อ่า ช่วยกันอยู่
ส่วนจะได้ไม่ได้นั้นเขาไม่ทราบหรอกเขาไม่บอกเราหรอก
อืม ครับ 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 ก็ต้องไปรุ้น
เพราะนั้นเขาก็อยากให้เสียงเสียงฝ่ายเราเนี่ยเป็นรัฐบาล
ครับ อืม
สมกับพี่น้องประชาชนที่เลือก
ครับ
เท่านั้นเองครับ
ครับ คุณสมคิดมีคนถามเข้ามาบอกว่า อันนี้อาจจะดูเหมือนค่อนข้างที่นิดนึงนะ เขาบอกเพื่อไทยขาดก้าวไกลได้ไหม
ครับ
หรือว่าก้าวไกลขาดเพื่อไทยได้หรือเปล่า เขาเทียบกันอย่างนี้เลย
ว่ายังไงนะครับ
เพื่อไทยขาดก้าวไกลได้ไหม แล้วก้าวไกลขาดเพื่อไทยได้หรือเปล่า
อันนี้ล่ะผมถึงบอกว่า รายละเอียดเนี่ยผู้บริหารพรรคทั้งสองพรรคต้องไปคุยกัน
ครับ
ผมว่าถอยคนละก้าวผมว่ามันไปได้หมดอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครได้จนหมดและไม่มีใครเสียจนหมด
ครับ
การเจรจาทุกเรื่องไม่ว่าเป็นการเจรจาอะไรก็แล้วแต่เจรจาการค้า แต่
ครับ
ไม่มีทางว่าเจรจาและได้หมด
ต้องคุยกัน
ไม่มีทางเจรจาและได้หมดและไม่มีทางว่าเจรจาแล้วเสียหมด
ต้องคุยกัน ครับ อื
เพราะฉะนั้นมันต้องถอยคนละก้าวเดินคนละครึ่งทางก็ได้
ม ครับ
มันก็ไปด้วยกันได้
ครับ
อันนี้คือหลักง่ายๆนะผมว่านะ
ครับ ครับ คุณสมคิด
บางคนถ้าผมพูดคำนี้บอกใช่สิไปยอมเขาใช่สิเราไม่ยอม
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นมันพูดกันยาก
อืม มันเดินต่อยาก มันเดินต่อยาก
มันต้องบอกว่าเออเราเราได้บ้างทางฝ่ายนู้นได้บ้างฝ่ายฝ่ายนี้ได้บ้าง
ครับ อะฮะ
รายละเอียดต่างๆเหล่านี้ผมว่านั่นแหละคือเวทีโต๊ะที่ต้องคุยกัน
ครับ เป็นวงเจรจาที่ต้องคุยกัน
มันไม่ใช่บริบทการเลือกตั้ง
อื
มันเป็นบริบทการบริหารประเทศ
ม ครับ ครับ ครับ
ต้องปรับตัวเองเข้ามาก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
อะฮะ อันนี้บรรยากาศดีขึ้นนะ เราจะเห็นตอนนี้ค่อนข้างที่จะเอาต่างคนต่างเอา เดี๋ยวมาเจรจากันนะครับ สุดท้ายครับคุณสมคิด
ถูกต้องถูกต้อง
มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมตรงนี้ไหมฮะ กับระยะเวลาที่เหลือในการรอจัดตั้งรัฐบาลเชิญครับ
ผมผมเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า กรณีการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะ ผมก็ผ่านเห็นมาสามสองสามสี่รัฐบาลแล้วล่ะ เขามีการพูดคุยกันวงในทั้งนั้นแหละ
ครับ
บางคนก็บอกเฮ้ยวงในไม่โปร่งใส
อา
โปร่งใสไม่โปร่งใสการบริหารข้างหน้ามันจะเป็นคนเป็นคำตอบเอง
อืม
แต่วันนี้ทำไมเขาถึงไม่ไม่พูดกันแบบให้ชัดให้ให้ล่วงหน้าชัดเจนเพราะมันมีหลายพรรค
อืม
ถ้ามันเป็นพรรคเดียวมันไม่เป็นปัญหา
ครับ
พอมันมีหลายพรรคเนี่ยมันต่างคนต่างคิดต่างคนจากจะทำเรื่องนู้นนั้นต้องค่อยๆต้อมเขาด้อมเขาหากันเดินเดินเข้าหากันก่อน
ครับ
เพราะนั้นก็เรียนว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงผมก็ถือว่าผมเขียนในเฟซผมว่ายังไม่สายเกินไปที่จะคุย
อืม อา
เชื่อผมเถอะไม่สายเกินไป
ครับ
ทุกคนใจร้อนก็ถอยลงมา
อะฮะ
ทุกคนใจเย็นก็ดึงขึ้นมานิดหน่อย มันมันมาเจอกันตรงกลางได้ครับ แล้วก็เลิกพูดสักทีใครเสียงคนนู้นคนนี้บางทีผมไม่อยากให้พูดเพราะเห็นตัวเลขเราไม่ต้องพูดหรอกครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ใครเสียงนู่นเสียงนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะมันรู้กันอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
พูดเหมือนกันไปบัฟกันพูดเหมือนกันไปข่มกัน
อา
ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อการพูดคุย
ครับ ครับ
เพราะนั้นผลมันออกมาแล้วผลเลือกตั้งมันออกมาแล้วไม่ไม่ต้องไปพูดอีกพูดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรจะเดินหน้าด้วยกันได้อันนี้
เดินต่อ
ผมเรียนว่าก็คงไม่น่าจะมีปัญหาไกลนักหรอกเพราะว่าบรรยากาศวันสองวันเริ่มเป็นขึ้นแล้วล่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ผมก็ ผมก็ดูดูข่าวอยู่ว่าแต่ละแต่ละฝ่ายถอยลงมาก่อน
อ่า
นะครับมันดีขึ้นเองครับ
ครับคุณสมคิด ครับครับเอาชัดเจนนะครับก็เป็นความคิดความเห็นกันนะครับมาวิเคราะห์นะครับมองเข้าไปสถานการณ์เป็นอย่างไรเชื่อว่าการเดินต่อจะดีขึ้นนะครับเช้านี้ขอบคุณมากนะครับคุณสมคิดครับ
ครับ จะดีขึ้น ขอบพระคุณครับยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับครับสวัสดีครับก็คุณสมคิดก็ถือว่ามาวิเคราะห์ด้วยกันนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับคุณสมคิดเชื้อคงอดีตรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านนะครับพรรคเพื่อไทยนะคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็อย่างที่คุณสมคิดเชื้อคงบอกแหละครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าคุณพิธาเขาก็ออกมาแสดงความเห็นผ่านทางพื้นที่สาธารณะนะครับในโซเชียลมีเดียนะย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องอันนี้โพสต์เลยนะฮะอ่านตามนั้นเลยนะเขาบอกว่าเรื่องประธานสภาที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เป็นเรื่องราวความเห็นที่ไม่ตรงกันของพรรคร่วมรัฐบาลเขาบอกว่าเป็นเรื่องเล็กมากถ้าเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจให้พวกเรามานี่เขารวมทั้งแปดพรรคเลยนะครับดังนั้นพรรคร่วมรัฐบาลต้องจับมือเกี่ยวแขนกัน ไว้ให้มั่นคงทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหารอ่ะคุณพิธาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับพาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จจงได้ พวกเราต่างก็รับทราบวิธีคิดหลักการเหตุผลของทุกฝ่ายชัดเจนแจ่มแจ้งในประเด็นนี้กันแล้วดังนั้นผมขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภานี้ให้พรรคร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนแต่ละพรรคในวงเจรจาจะดีที่สุดตอนนี้ขอให้ทุกพรรคเดินหน้าทำงานปรับจูนนโยบายร่วมกันตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชนครับ ชัดเจนนะอย่างที่คุณสมคิดเชื้อคงบอกว่าถอยกันมาแล้วไปคุยกันในโต๊ะวงเจรจาของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับส่วนหลังจากนี้ จะเป็นใครอะไรอย่างไรก็ต้องไปรอโหวตแหละครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับซึ่งขั้นตอนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็จะต้องมีประธานในที่ประชุมก่อนจะเลือกผู้อาวุโสขึ้นมานะครับให้เลขาธิการเนี่ยเชิญสมาชิกผู้ที่มีอายุสูงสุดนะครับในบรรดาสสห้าร้อยคนนะครับอยู่ในที่ประชุมมาเป็นประธานชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นก็จะมีผู้รับรองสมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเสนอสมาชิกคนใดคนหนึ่งนะครับเสนอชื่อขึ้นไปการเสนอนั้นจะต้องมีจำนวนสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคนกระบวนการที่สามก็คือวิสัยทัศน์ครับให้ผู้ที่ถูกการเสนอชื่อเนี่ยนะครับกล่าววิสัยทัศน์อาจจะทำงานอย่างไรดำรงตำแหน่งต่อที่ประชุมนะครับโดยที่ไม่มีการอภิปรายนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นการ ลงคะแนนลับนะฮะพอลงคะแนนลับก็จะประกาศซึ่งไทม์ไลน์ก็จะอยู่ในช่วงปลายปลายเดือนกรกฎาคมก็ต้องรอตามกันดูพอผ่านพ้นไทม์ไลน์นี้ก็จะไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีต่อไปครับนี่คืออัปเดตกันนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องแล้วก็เดินหน้าต่อในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยทั้งหมดนี้คือ Inside รัฐสภาในเช้านี้ครับติดตามพรุ่งนี้ครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาทางวิทยุรัฐสภาและแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook Application และเว็บไซต์เช่นเคยครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ